สวัสดีครับเราทีมงานร้านทอมอะไหล่นะครับ นี่ ป้ายร้านเรา สวยไหมครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวร้านเรามีนี่ครับลูกค้าตัวจบ ร้านเรามีหมวก น้ำเต็มใบ ร้านเรามีหลายลายมากเลยครับลูกค้า มีหลายทรงมีหลายขนาด แล้วก็มีเป็นพวกโช้ค YS อันนี้สำหรับตัวโชว์นะครับลูกค้าโชว์หน้าร้านแล้วก็จะมีพวกชามกึ่งนะครับลูกค้าเรือนที่เร่งแต่งแล้วก็มีพวกแบบ ปั๊มอะดรีนาลีนนะครับปั๊มซ้ายปั๊มขวาเรามีหมดเลยนะครับลูกค้าและนี่ครับลูกค้ามาอย่างนี้ตามมาครับ นี่ครับโช้คฟอร์ซ่า350นะครับพวกพีเซ็กคลิกอะไรพวกนี้เรามีหมดเลยครับหม้อน้ำมีเนียมเราก็มีนะครับลูกค้าหม้อน้ำแต่ง เป็นของBRD นะครับลูกค้าตัวนี้เขาจะมีฝามาให้ด้วย นะครับลูกค้าเดี๋ยวเดินตามผมมาอย่างนี้ครับ เข้ามาครับ เรามีนี่ น้ำมันเครื่องลูกค้าเห็นไหม เห็นไหมนี่ คัตตอนครับตัวนี้เขาวัน1 ลิตรนะครับลูกค้าน้ำมันเครื่องเรามีหลายรูปแบบนะครับลูกค้าของรถเกียร์ของรถออโต้ก็มีนะครับของเชลเราก็มีแล้วก็มีเป็นพวกมอเตอร์นะครับลูกค้า Speed Oil 0.8 แล้วก็1ตัว1 ลิตรนะครับ นี่ลูกค้า รอยเย็นเรามีของ Honda นะครับ แล้วก็ของ Yamaha อ้าวไม่ใช่ตัวนี้ขอโทษทีครับ นี่เป็นตัวนี้ อันนี้ Yamaha นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่100 บาทนะครับลูกค้าแล้วก็ตัวนี้อยู่ที่70 บาทนะครับของ Honda มาอย่างนี้ครับ นี่ คือบรรดาโช้คนะครับลูกค้า YS ของเรามีเกือบทุกยี่ห้อเลยนะครับลูกค้า มีของ XMAX Kick Mio อะไรพวกนี้นะครับลูกค้า Forza Fin Spark 115i นะครับลูกค้าแล้วก็เป็นพวก PCX เป็นเวฟ 110i ตัวลีดก็มีนะครับ ลีดตัวใหม่นะครับ2วาล์ว4วาล์วอะไรพวกนี้นะครับลูกค้า แล้วก็มีนี่ลีด4วาล์วก็มีครับลูกค้า ของ NMAX ก็มีนะครับมีเกือบทุกอย่างนะครับแล้วก็จะมีเป็นพวกมีกระบอกครับเป็นตัว G พัทครับลูกค้าตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าตามมานี่ครับ นี่ถอยแป๊บนึงครับ มาครับมาครับ นี่ครับเรามี งานหนุ่ย นะนี่นะลูกค้าเมอร์ลิงเรามีเกือบทุกอย่างเลยครับขาปั๊มเราก็มีนะครับลูกค้าดู เรามีหมดเลยครับเป็นปักข้างเป็นนิชินใส่125 110i ใส่125อย่างนี้ก็มีนะครับลูกค้า เมอร์ลิงขางอขาตรงเรามีหมดเลยนะครับลูกค้านี่สายเบรก แต่งอาร์ม22 นิ้วก็มีครับ แล้วก็เป็นพวกนี้ครับ เป็นคานดัมเป็นอะไรพวกนี้ครับลูกค้านี่ อย่างนี้นะครับอันนี้เป็นขาตั้งครับ ขาตั้งตัวนี้ใส่ PCX ครับลูกค้า 2018 เป็นงานมีเนียมนะครับ ตัวนี้ของเขาเป็นเลสนะลูกค้า นี่ ราคา 320 บาทลูกค้า ราคาต่อรองได้ครับ นิดนึง โอเคครับ ลูกค้าไม่มีอะไรแล้ว แล้วพบกับเราใหม่นะครับ เราทีมงานร้านทอมอะไหล่สวัสดีครับ